กราบสวัสดีด้วยฮะอยู่ผมกันอีกแล้วครับโนหนึ่งอ่ะลุยกันต่อวันนี้ก็งบจากคลิปที่แล้วเลยก็สี่ใช่ป่ะมาจากหนึ่งร้อยใช่ป่ะแล้วขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่อ่ะเดี๋ยววันนี้ขึ้นห้าขึ้นหกเออมันต้องไปทีละน้อยทีละน้อยๆเราจะไปรีบมันทำไมล่ะเออถ้ารีบมากก็หายหมดอ่าก็วันนี้นะหนึ่งจุดห้าถือว่าโอเคแล้วอืม คนเล่นเยอะเบาเบาเสียงนิดนึงขอโทษทีอ่ะปึ๊บอ่าเราเล่นตัวบางๆนุ่มๆเคี้ยวหนึบๆโอ้โหแต่ว่าหนึบๆก็ไม่มาอ้าวตัวแรกว่ะตัวแรกก็มาเลยโอ้โหของของโคตรดีของโคตรดีเลยอ่าขึ้นห้าอย่างรวดเร็วครับบอกแล้วว่าต้องสายชิวๆไปไหลๆไปเรื่อยๆฮะอืมนี่ signature signature ห้า signature เพิ่มยอดเฮ้ยไอ้หนุ่มเยอะเกินไอ้ห่ามันเยอะเกินต้องเอาแล้วล่ะเออถ้าถ้าไม่เอาถ้าไม่เอาถ้าไม่เอาไอ้หนุ่มเนี่ยเราเราแย่แน่เลย <laughs> เราจะเก็บขาดจัดๆเลยอ่ะเอออืมไม่ดีนะเพื่อนมาหน่อยเอามาทิ้งกันตรงนี้ไม่ได้โอ้ห้าเลยเหรอดอกเดียวฟูเลยนะน่ะอือหือรายการยิ่งนักเอ้าดูดิเฮ้ยอ้อมรายการยิ่งนักเราขึ้นสองเลยสู้ป่ะนี่อ่ะเออสองสู้ไปเราต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะอือหือนี่โอเคโอ้โหไอ้นี่โอ้ยอะไรวะเนี่ยมารัวจังอ่ะใช้สูตรอะไรอ่ะใส่สูตรอะไรอ่ะสูตรดำสูตรขาวเนี่ยเหรอมึงมาดีจังวะกูแห้งแล้วเนี่ยกูจะแห้งแล้วกูจะมาโชว์เทพแล้วหน่อยกูแห้งแล้วอืมกูจะแห้งแล้วเนี่ยมึงแย่งกูกันหมดเลยเนี่ยมึงแย่งกูกันหมดเลยกูจะแห้งแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มสักตัวนักเกลือก็ไม่มีเยื่อใยสักตัวนะเอามาเอามาของกูโอ้โหใจร้ายใจร้ายใช่ในกรรม มาดิ จบแล้ว จบแล้วไอ้หนุ่ม ปิดตำนาน ไอ้เหี้ย ปิดตำนานว่ะ เจอกันว่ะ มาปิดตำนานกูซะได้ อือหือ กูกำลังจะหล่อๆเลย ปิดตำนานกูซะได้ เก๋ก็วันนี้ <laughs> ถือว่าขำๆมาแล้วกันนะ เออ ก็เราปั้นมาแค่ร้อยกว่าๆก็จริงๆเราถอนได้นะ เออ เรา เราพอแล้ว เราก็เอาออก เออ แต่ว่าผมดันห้าว มันไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จริงๆคลิปตั้งแต่ร้อยอ่ะ ผมเตรียม เตรียมมาหมดเลย ก็คือไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เข้าใจป่ะ ก็คือไอ้ร้อยอ่ะ เพราะมันเล่นค่อนข้างตึงอยู่ แต่ว่ามันได้ไง พอมันไปแล้วมันไปยาว อ่า เข้าใจป่ะ ก็ผมคิดว่ายังไงอ่ะ อาจจะหมดอยู่แล้ว อืม ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะฉะนั้นผมก็เลยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เออ ก็คือไม่อะไรนักหนานะครับผม อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีมันจะมีลิงก์แบบ เอ่อ อะไรนะ ชวนเพื่อนแชร์เพื่อน อ่ะ ก็ไปกดกดกันหน่อยแล้วกัน ช่วยๆกัน เออ ผมจะได้มีแบบมาเล่นให้ให้ดูนะ เออ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันครับผม บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.